ตอนนี้ผมมองว่ามัน ไปไกลได้อีกเยอะมาก เพราะว่าตอนนี้ มวยไทยเป็นที่นิยมมากเลยในประเทศไทยตอนนี้ เป็นมีทั้ง การ ในจะวันรายการ ONE Championship ที่ทำให้ ทุกคนทั่วโลกได้เข้าถึงมวยไทยได้มากขึ้น ก็ผมมองว่ามันสามารถไปได้ไกลกว่านี้ อีกมากเลยครับผม ชื่อนายธีรวุฒิคำมาครับผม ชื่อเล่นชื่อเชียร์ เริ่มมาจากที่คุณพ่อชอบมวยครับค่ายนี้เริ่ม แล้วก็ เขาในช่วงแรกที่เปิดคือเพื่อเป็นการสอนเด็กๆในหมู่บ้าน สอนให้มี ได้ออกกำลังกายห่างไกลยาเสพติดนะได้ฝึกศิลปะป้องกันตัวเองใช่ครับผม คุณพ่อชอบเป็นคนชอบชอบดูมวยแต่เด็กดู มาตั้งแต่สมัยยังอยู่ต่างจังหวัดนะพอเข้ามากรุงเทพก็เข้าไปดูที่สนามเป็น บ่อยๆใช่ครับผม ค่ายนี้เปิดมาตั้งแต่ปี ปีนี้ปีที่แปด สักครู่นะครับยี่สิบสาม สิบห้าปีประมาณสองพันสิบห้าครับใช่ครับ ปีนี้เข้าปีที่แปดแล้ว ครับกำลังเข้าสู่ปีที่เก้าในปีหน้านี้ครับ นักมวยค่ายตอนนี้ก็มีเพชรเอกครับเพชรเอกเกียรติจำรูญ แล้วก็ ณรงค์เดชเกียรติจำรูญแล้วก็ ดีเซลน้อยครับผมเกียรติจำรูญ อ่าเป็นเพชรเอกก็เป็นรองแชมป์ที่ทอรองแชมป์ประเทศไทยรุ่นหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ แล้วก็ล่าสุดก็ไปต่อยในรายการ ONE Championship มาครับผม คุณพ่อก็จะดูแลทุกอย่างในค่ายนี้ครับทั้งเรื่องการกินการวิ่งการ ออกกำลังกายคุณพ่อก็จะเป็นคนจัดการทุกอย่างวางแผนอะไรทุกอย่างครับผม ใช่สร้างสระว่ายน้ำนี่สร้างมาไว้เพื่อให้เด็กๆได้ใช้ อ่ารีแลกซ์ได้ผ่อนคลายอย่าง ไว้อย่างสนามบาสก็มีไว้ให้เล่นมีเตะบอลบ้างมีเล่นบาสบ้างเอาไว้เป็นกีฬาอื่นให้เด็กไม่เครียดไม่อะไรใช่ครับแล้วก็ได้ ได้กำลังกายเพิ่มขึ้นมากด้วยในเมื่อไปเล่นใช่ครับผม มีหน้าที่ผมมีหน้าที่ช่วยดูตอนซ้อมครับดูเวลาซ้อมเวลาขาดตกหรือขาดเหลืออะไรก็เขาจะให้ผมเป็นคนจัดการ เวลานักมวยมีปัญหาหรือว่ามีอะไรยังไงก็เขาจะมาบอกผมก่อนนะแล้วผมก็จะบอกพ่ออีกทีใช่ครับพ่อ
แล้วส่วนตัวพี่ชอบมวยไหมครับหรือว่า
ชอบครับชอบมวย ช่วงเช้าก็ตีห้าครับตื่นขึ้นมาวิ่งรอบค่ายบริเวณตรงนี้ประมาณ สี่สิบ สี่สิบกว่ารอบครับผมแล้วก็เสร็จแล้วก็มากระโดดเชือก ต่อยเป้าต่อยกระสอบแล้วก็ weight training ร่างกายครับช่วงเย็นก็จะเป็น ช่วงเย็นก็จะเป็นประมาณบ่ายสามก็จะออกมาวิ่งเหมือนกันแต่รอบน้อยลงหน่อยมาเน้นพวก การต่อยกระสอบการต่อยรอบเป้าการฝึกทักษะใช่ครับแล้วก็ เสร็จแล้วก็ weight training แล้วก็ยืดกล้ามเนื้อใช่ครับผม
ครับผมโอเคเคยเคยชกมวยไหมพี่
เคยตอนเด็กๆครับตอนที่เขาทำค่ายใหม่ๆรายการนี้ชกโชว์อยู่ในหมู่บ้านเฉยๆใช่ไม่ได้จริงจัง มาจากต่างจังหวัดนะคุณครู ครูมวยที่นี่นี่เขาก็จะเป็นคนพามาแนะนำมาว่ามาอยู่นี่ไหมเพราะว่าค่ายเราค่อนข้างที่จะมีเด็กไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่ใช่ผม ก็มี คุณครู ครูทูลนะครูทูลไพครูไพฑูรย์แล้วก็ ครู ครู คุณครู ครูหลิวครับคุณครูหลิวเป็นครูตะหลิวทองใช่ชื่อมวยเก่าครับ คุณพ่อเขาตั้งใจให้มันเปิดไปเรื่อยอยากให้เป็นค่ายใหญ่สักค่ายอยากให้มันประสบความสำเร็จอยากให้ เด็กนักมวยที่มาอยู่ในค่ายเราได้ประสบความสำเร็จในหน้าที่ได้เป็นนักยอดมวยประมาณนี้ครับให้ได้ ตอนนี้ผมมองว่ามัน ไปไกลได้อีกเยอะมากเพราะว่าตอนนี้ มวยไทยเป็นที่นิยมมากเลยในประเทศไทยตอนนี้เป็นมีทั้ง การ ในจะวันรายการ ONE Championship ที่ทำให้ ทุกคนทั่วโลกได้เข้าถึงมวยไทยได้มากขึ้นก็ผมมองว่ามันสามารถไปได้ไกลกว่านี้ อีกมากเลยครับผม ก็ใครสนใจจะเรียนนะครับก็ติดต่อมาที่เพจค่ายมวยเกียรติจำรูญได้เลยนะครับผม ค้นหาได้ที่สถานที่ค้นหาได้ใน Google Map ได้เลยครับพิมพ์มาเลยครับว่าค่ายมวยเกียรติจำรูญจะขึ้น ทั้งเบอร์ติดต่อทั้งเวลาเรียบร้อยเลยครับผม ฝากแฟนๆมวยทุกคนนะครับติดตามค่ายมวยเกียรติจำรูญด้วยนะครับผม ก็ ก็ เรา เรา ตั้งใจที่จะทำมวยออกมาให้ดีที่สุดในการในแต่ละรายการใน ประสบความสำเร็จให้ได้มากที่สุดครับผม